ข่าวที่ทำให้หัวใจหลายคนตื่นเต้นและเต็มไปด้วยความสุขคือการประกาศของอเล็กซ์ เรนเดลที่กำลังจะกลายเป็นคุณพ่อตัวจริงเสียงจริง แต่เรื่องราวนี้ไม่ได้เป็นแค่ข่าวดีธรรมดา เพราะมันเต็มไปด้วยความหมาย และความรู้สึกที่ลึกซึ้ง ซึ่งหลายคนอาจมองข้ามไปได้ง่ายๆ ในความเป็นจริงการได้เห็นคนในวงการบันเทิงประกาศข่าวดีแบบนี้เป็นสิ่งที่สร้างแรงบันดาลใจ และความหวังให้กับแฟนคลับและคนทั่วไปอย่างมาก ด้วยเหตุนี้เรามาทำความเข้าใจเรื่องราวนี้ในเชิงลึกกันดีกว่า อเล็กซ์ เรนเดลได้เปิดเผยข่าวดีผ่านโพสต์ภาพขณะอยู่ในคอนเสิร์ตวงดนตรีโปรดอย่าง โอเอซิส ซึ่งเขาและภรรยา เจนนี่ ธนวดี ได้เดินทางไปต่างประเทศเพื่อสัมผัสความสุขในช่วงเวลานี้ หลังจากรอคอยมานานกว่า ยี่สิบ ปีที่เขาได้โพสต์ภาพและข้อความประกาศว่าตนและภรรยากำลังจะกลายเป็นพ่อแม่คนทำให้เพื่อนๆและแฟนคลับต่างแสดงความยินดีอย่างล้นหลาม พร้อมกับความรู้สึกดีๆที่ส่งต่อกันอย่างอบอุ่น ไม่เพียงเท่านั้นแฟนคลับหลายคนก็ได้แสดงความรักและความสนใจต่อเรื่องราวนี้อย่างมากมาย โดยบางคนบอกว่ารักอเล็กมาตั้งแต่เด็ก และตอนนี้ก็ยินดีที่จะเป็นส่วนหนึ่งในความสุขของเขาและลูกที่กำลังจะมาถึงนี้ ด้วยเช่นเดียวกับคำพูดที่ว่า รักอเล็กมาตั้งแต่ แปด ขวบจะอยู่รักลูกของอเล็กด้วยยอยอ ซึ่งสะท้อนให้เห็นถึงความผูกพันและความภักดีของแฟนคลับที่มีต่อเขาอย่างแท้จริง แต่ที่น่าสนใจและอาจเป็นประเด็นพูดคุยในวงกว้างคือการเปิดเผยข่าวดีนี้ ในช่วงเวลาที่สังคม และวงการบันเทิงต่างก็เฝ้ามองดูความเป็นไปของแต่ละคนอย่างใกล้ชิด คำถามที่หลายคนอาจตั้งขึ้นคือการประกาศข่าวนี้ ในช่วงเวลาที่ใกล้ชิดกับชีวิตส่วนตัวมากขนาดนี้เป็นสิ่งที่ดีหรือไม่ และมันสะท้อนให้เห็นถึงความกล้าหาญและความเปิดเผยของอเล็กในเรื่องส่วนตัวอย่างไร เรื่องราวนี้จึงไม่ใช่แค่ข่าวดีธรรมดาแต่เป็นกรณีศึกษาที่น่าสนใจเกี่ยวกับความสมดุลระหว่างชีวิตส่วนตัวและความเป็นสาธารณะในยุคปัจจุบัน